ตอนนี้เราอยู่กันที่บอสตันค่ะ
Crispy, yeah, that boy crispy. Head to toe, I'm gleaming, yeah, I know they can't miss me. See a boy a mile away, my kicks is really hitting. Looking like that meme, then them boys really spitting. I just put an ISO logo on a damn sweater vest. I got little money, watching power give us our respect. They might be so fresh.
พร้อมเปย์เปล่าพูดก่อนเปย์
พร้อมสิครับ
ว้าว nice มากเลยอันเนี้ย
Urgent, yeah, they want
ชอบไหมคะ
ครับครับ
But as long as I'm alive, we gon' keep on making hits. While they steady shooting bricks, man, it's lit, yeah, it's lit. Me and them.
ชนะ สรุปจัดไปครับ
Thank you so much. Bye bye.
Crispy, yeah, that boy crispy.
ตรงนี้สำหรับผู้หญิงนะคะ ว้าว
See a boy a mile away, my kicks is really hitting.
เฮ้ย
Looking like that meme, then them boys really spitting. I just put an ISO logo.
ไม่ไหวค่ะตอนแรกว่าจะกลับแล้ว แต่สุดท้ายไม่ได้กลับค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆทุกคนได้ของกันหมดเลยนะคะ เก๋สุดๆร้านนี้ควรมาค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับมิวกี้คือแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็ซูซ่านะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บอสตันค่ะ ซึ่งจะบอกว่าบอสตันนี่ก็เป็น plan ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ว่าเราจะมากันจริงๆมิวกี้ก็แบบสองจิตสองใจว่าจะไปนิวยอร์กเลยนะคะ แต่ว่าเฮ้ยพอมาแล้วแบบเกินคาดคือบ้านเมืองสวยมากนะคะ ถนนทุกอย่างคือแบบสวยมากๆเลย ผู้คนใส่แมสน้อยที่สุด
ว่าแล้ว เราลงจากรถมาเราก็ต้องใส่แมสนะครับ
จริงวันนี้นะคะเราจะเดินช้อปปิ้งที่บอสตันนิวเบอรี่กันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง พร้อมเปย์ไหม
ลุย
พร้อมเปย์เปล่าพูดก่อน
ตอนนี้หิวข้าวพร้อมสิครับ
พร้อมเปย์ อ่ะโอเคไปเดินได้
Go and try your luck. Test me in again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang. Mr. Officer, please don't search us, we don't got a thing. Tell her park it up.
โอ้ยถนนแบบสวยมากๆเลยอ่ะ พี่แดนดูฝั่งนู้นสิ
Fireworks, I keep the flame. Heard you barking up. This the wrong tree, I got the strings. Yeah, I'm charging up. They can't keep up, got them looking drained.
อากาศแบบสบายมาก ตอนแรกเมื่อกี้เข้าใจว่าจะต้องหนาวกว่านี้นะคะ แต่ว่าแบบไม่หนาวเลยคือมีลมนะคะ แต่ว่าวันนี้แดดน้อยนะ แทบจะไม่มีแดดเลยอะชิลมากเลยอะเฮ้ยบอสตันสวยกว่าที่คิดเอาไว้เยอะ อันนี้แบบเราอยู่ย่านที่มันแบบเป็นช้อปปิ้งต่างๆ งงนะทุกคนซาร่าที่อเมริกา ต้องต่อคิวทุกที่และคิวยาวมาก
ไล่ตั้งแต่ที่ไหนมา
ไมอามี่ห้างใหญ่มาถึงวอชิงตันดีซีแล้วรวมถึงตอนนี้เราอยู่ที่บอสตันดูคิวซาร่าร้านอื่นไม่มีคิวนะ แต่ซาร่ามีคิว งงมาก
อันนั้นหน้าเหมือนคนไทยนะ
อุ้ยคนดัง คนดังเมืองไทย
เฮ้ย
พี่คะ พี่ใช่พี่นิพี่แนนนิสากับพี่แนนนะคะ พี่แนนพี่แนนเดี๋ยวขอถ่ายรูปกับพี่แนนหน่อยค่ะ
Crispy, yeah, that boy crispy. Head to toe, I'm gleaming, yeah, I know they can't miss me. See a boy a mile away.
สงสารเลยคนนี้
ร้านนี้เราก็อุตส่าห์แบบทำการบ้านมาคือร้านนี้จะมีแบบรวมแบรนด์ดังๆนะจะมีมองแคลร์มีแบบยีนของอามิรี่แต่วันนี้วันอาทิตย์ปิด งงมากอะวันอาทิตย์ปิดวันอาทิตย์คือวันที่คนมาเดินเยอะที่สุดแต่ปิด
ไม่เหมือนกันไงแต่ละประเทศ อ่ะไปต่อไปต่ออย่าหน่อยอย่าหน่อย
เป็นร้านเดียวที่มี Amiri ตั้งใจมาก
บ่นเป็นหมีกินผึ้งเลยตอนนี้
Crispy, yeah, that boy crispy. Head to toe, I'm gleaming, yeah, I know they can't miss me. See a boy a mile away, my kicks is really hitting. Looking like that meme, then them boys really spitting.
เชี่ยอะไร อ่ะน่ารักอ่ะ
I just put an ISO logo on the damn sweater vest.
คืออะไร อ่ะพี่แดนนี่
I got little money.
คืออันเนี้ยเขาเรียกว่า Duck Tour จะเป็น signature ของบอสตันคืออยู่ได้ทั้งน้ำแล้วก็ทั้งบกในคันเดียวเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวต้องจองก่อน Duck Tour เจ๋ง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 
เฮ้ยน่ารักน่ารักอุ้ยสวยมากเลยอ่ะพี่แดนนี่เป็นแกลเลอรี่
Nowitzki, ball out on them if I really wanna do it. Spot up or dribble shooting, drip on point, peep the execution on a higher resolution. Now you got it.
เหมือนเดิมนะคะ เขาก็จะถามเราว่าเราทำนัดเอาไว้หรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้ทำนัดก็ต่อคิวค่ะ รอต่อไปค่ะ ไม่ชอบเลยอ่ะ ต่างหูแบบไม่ถูกใจอ่ะ มีแค่นี้นะคะ
มีแค่นี้เลย
ใช่
ไปดูเสื้อผ้า
โอเค ที่นี่แบบ accessory น้อยมาก
ช็อปชาแนลที่นี่นะฮะมีขายทั้งน้ำหอมแล้วก็มีพวกแบบ skincare นะครับอยู่ในช็อปเลยซึ่งปกติที่อื่นเนี่ยเขาจะแยกกันนะเป็นคนละ part กันแต่ช็อปที่นี่ใหญ่มากเนี่ยเห็นไหมแล้วก็แบบสวยงามมาก
Mean, then them boys really spitting.
beautiful
I just put an ISO logo on a damn sweater vest. I got little
เผลอแป๊บเดียวนะฮะเหลือแต่ตากล้องแล้วนะฮะคุณมิวกี้ขึ้นไปข้างบนแล้วครับ
Crispy, yeah, that boy crispy. Head to toe, I'm gleaming, yeah, I know they can't miss me. See a boy a mile away, my
นี่คือเหมือนเมืองไทยเลย 1,800
Go and try your luck. Test me in again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang. Mr. Officer, please don't search us, we don't got a thing. Tell her park it up. Then that
ว้าว ว้าว nice nice มากเลยอันเนี้ยเขาก็จะมาเลี้ยงให้เราแบบนี้นะคะ แบบตัวที่เราชอบ ดูห้อง มีไฟสำหรับอินฟลูเอนเซอร์ให้ด้วย เปิดไลฟ์แล้วก็พี่เราดูโซฟาหนูชอบมาก มีความแบบกว้างเนาะ ขอลองก่อนค่ะ
Niggas all square like Irvin.
ก็สวยดีนะ
In the hood, no Suburbans. If I say I need my money, then it's urgent. Yeah, they want
ชอบไหมคะ
ชอบครับ
But as long as I'm alive, we gon' keep on making hits.
ตัวนี้ก็ชอบนะคะ แต่ว่าหลวมมากเลยอ่ะ
And yeah, I'm dishing this
อดได้ตัวนี้
shit, but we really with the shits, lame ass niggas.
คือผ้าพันคอนะคะ มิวกี้มีรุ่นนี้แล้วมันดีมากๆเลย ก็อยากมาซื้ออีก แล้วก็มาเจออันนี้นะคะ แอบชอบมาก เราจะลองห่มดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เก๋มากค่ะเพื่อนๆ เป็นสองสีนะคะ แล้วก็ตัว Chanel ตัวนี้เป็นสีเขียว ข้างนี้เป็นสีชมพู ชอบมาก ตอนแรกเล็งอันนี้ แต่ไม่ได้อันนี้ ได้อันนี้แทน เท่าที่มิวกี้ลองสังเกตดูนะคะ คือตั้งแต่ช้อปปิ้งมาที่บอสตันเนี่ยของจะเยอะนะคะ แล้วก็คนเอเชียก็จะเยอะ คนเอเชียที่แบบดูแต่งตัวดูแบบชอบแฟชั่นอะไรเงี้ยค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ เท่าที่เข้ามา แล้วก็ของที่บอสตันนะคะ จะไม่เหมือนกับที่ DC เลย DC จะแบบสีสันจี๊ดๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าแบบเป็นคนผิวสีค่อนข้างเยอะ ห้องน้ำดูมีมิติมากนะคะทุกคน อ่ะ โอ้ว้าว
ชดามสรุปจัดไปครับ
เดี๋ยวเรามารับกระโปรงวันอังคาร Thank you so much. Bye bye.
Crispy, yeah, that boy crispy. Head to toe, I'm gleaming, yeah, I know they can't miss me. See your boy a mile.
มีความสุข ตอนนี้สามีงองแงนะคะ ต้องพากลับมากินข้าวก่อน แล้วกลับมาช้อปปิ้งใหม่
ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้5 โมงเย็นนะครับ ข้าวกลางวันยังไม่ได้กิน คุณผู้หญิงเวลาช้อปปิ้งแล้วเขาลืมกินข้าวได้ครับ อันนี้เรื่องจริงนะฮะ เรื่องจริงครับ อันนี้ต้องตัดออกอากาศด้วยนะฮะ
โกรธหนูตลอดตอนคนนั้นนี่เวลาเจอแบบ วายเจออะไรก็ลืมหิวไปเลยเหมือนกัน คืนแรกที่บอสตันนะคะ วันนี้เรานอนที่โรงแรมแอนคอร์นะคะ ภรรยาเพื่อนพี่แดนนี่เป็นคนจองให้นะคะ แล้วก็ออกตังค์ให้ด้วยน่ารักมากๆเลย แต่จะบอกว่าโรงแรมคือแบบสุดยอด สุดยอดยังไงดูค่ะ น่ารักมาก แล้วก็พอมาด้านนี้นะคะทุกคน ก็จะมีในส่วนของร้านค้าต่างๆ ซึ่งสวยมาก ในนี้นะคะ Win Collection ก็จะมีแบบรวมแบรนด์มากมายอยู่ในนี้นะคะ แต่ว่าช็อปปิดแล้วเสียใจมาก หลายแบรนด์เลยนะคะ ที่สำคัญคือ Sale End of Season เฮ้ยแล้วเก๋มากเลยอะทุกคน มีร้านแบบสกินแคร์นะคะ มี beauty ต่างๆ แต่ร้านปิดหมดเลย
นี่ก็คือห้อง Harbor Suite นะครับ ของโรงแรม Encore Boston Harbor ชอบไหมครับคุณผู้หญิง
ชอบมากค่ะ
Go and try your luck. Test me in again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white.
ผมกำลังจะไปนิวยอร์ก มันเป็นไปได้ไหมที่จะไปที่นิวยอร์ก หรือว่าถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเนี่ยมันกำลังมาที่จะต้องหา move มาให้ได้ แต่จริง36 หนูใส่ได้แต่ว่ามันคับไปหน่อย แต่ว่าหนูอยากลอง 38 ไปทำภารกิจให้เสร็จนะ สามีแห่งชาติไป
โอ้โหถึงก็ต้องถ่ายไว้ให้ลงมาเอาของให้จริงๆเป็นแผนนะฮะตัวเองลงมาง่ายกว่าแต่ถ้าผมลงมาคือไงจ่ายตังค์ไงฮะ
This is 38.
And this is
This is the 36.
36 and 38 เอาละเราได้แล้วนะครับ38และ36โอเค thank you ภารกิจผมสำเร็จแล้วนะฮะมาแล้วตึ๊ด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 
ได้ของไหมจ๊ะ
เรียบร้อยครับ38
ทำไมเก่งอย่างนี้เนี่ย
อ่ะ
ขอบคุณมากค่ะเก่งจริงๆช้อปปิ้งให้เมียได้แล้ว
ก็ได้ตั้งนานแล้วครับ
ไม่แต่นี้เป็นเสื้อผ้าไง
อ๋อครับผมไปครับคุณได้ไปต่อ
ถามหน่อย
ครับ
ของที่นี่มันน้อยใช่ไหม
ของที่นี่เหรอครับก็จริงๆต้องบอกว่าบอสตันเนี่ยของก็ยังเยอะกว่า DC นะคือตรงเนี้ยคือถนนที่เรียกว่า Newbury Street ก็จะเป็นถนนแบบ high-end น่ะทั้งเส้นเลยสวยๆมีร้านอาหารมีช็อปต่างๆเยอะแยะมากมายพูดถึงของเนี่ยก็ถือว่าหลายๆช็อปก็มีเยอะนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยหลายๆช็อปก็ปิดเร็ว <laughs> ที่บอสตันปิดเร็วมากโดยเฉพาะหลายๆช็อปเนี่ยชอบปิดวันอาทิตย์ด้วยนะครับก็ผมคิดว่ามันอาจจะยังเป็นวัฒนธรรมของยุโรปเดิมๆคือเมื่อก่อนเนี่ยยุโรปเนี่ยก็จะปิดเร็ววันอาทิตย์ก็ไม่ขายบางวันก็ปิดแค่ครึ่งวันอะไรแบบนี้ซึ่งบอสตันเนี่ยเนื่องด้วยวัฒนธรรมของเขาเนี่ยเป็นเมืองดั้งเดิมของชาวยุโรปที่มาตั้งรกรากที่อเมริกาก็เลยอาจจะยังมีวัฒนธรรมแบบนั้นอยู่นะครับแต่โดยรวมเนี่ยผมถือว่าบอสตันสวยมากสวยจริงๆสวยไหม
สวยครับ ตอนแรกเราจะกลับบ้านแล้วนะคะแต่คุณแดนนี่เขาหาร้านนี้มานานมาก
<laughs> ผมบอกเลยว่ามีมากกว่าที่คุณจะคิดนี่ร้านนี้คือมาวันอาทิตย์แล้วปิดและนี่คือเรากำลังจะมานะไปดูกัน
โอเค let's go โอ้ว้าว
How are you guys?
Hi อู้
Sweater vest. I got little money watching power give us our respect. Damn, I be so fresh and them boys be so clean too. Had them looking mad hard, damn, I didn't mean to, yeah. Fresh Air Force Ones, then them things
ตรงนี้สำหรับผู้หญิงนะคะว้าว
going hard in the paint. I'm
โอ้ว้าว เฮ้ย
really wanna do it, spot up or dribble, shoot it.
ไม่ไหวค่ะ
Peep the execution on the higher.
ร้านนี้นะคะคือจะรวมแบรนด์ทุกแบรนด์เอาไว้ในร้านนี้ Off-White นะคะ ตัวนี้น่าจะเป็น โอ้ Balenciaga
Crispy, yeah, that boy crispy. Head to toe, I'm gleaming, yeah, I know they can't miss me.
Oh wow, do you have medium size?
This is only one size. I only got small.
What size is that?
Small. You can try it on.
Yes. Saint Laurent ตรงนี้คือมีหมดเลยนะคะเพื่อนๆ
Had them looking mad hard, damn, I didn't mean to, yeah. Fresh Air Force Ones, then them things crispy.
Hey, this is Ricardo.
<laughs>
Come, Boston, we open.
โอ้โหร้านนี้ผมบอกเลยว่าสุดยอด เพราะว่าเป็น Authorized Dealer และเปิดมา 42 ปี มีของทุกอย่างทุกช็อป ขอใช้คำว่าเยอะแบบสุดๆ จริงๆนะฮะ ทุกแบรนด์มีหมดแล้วก็คอลเลกชันก็คือชนกับช็อปเลย แถมราคาไม่ได้บวกเลยนะฮะ จริงๆ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถนี่ได้ไหมนะ แต่ตรงนี้คือ Chrome Hearts ทั้งหมดนะฮะ ซึ่ง Chrome Hearts ถ้าใครจำได้นะ ที่ไมอามี่คือไม่ให้เราเข้าด้วย แต่ตรงนี้บอกเลยว่าไม่ต้องง้อนะฮะ มีทุกอย่างพร้อมหมดเลยดูดิ happy กันมากตอนนี้นะฮะ เจอร้านนี้เข้าไปนะฮะ สะกดวิญญาณกันหมด
นี่น่าจะบอกว่านัทได้ชิ้นที่ที่ไทยไม่มีนะคะ คือที่ไทยอ่ะนัทแวะบ่อยมากที่ช็อปจีวองชีคือนัทชอบคาร์ดิแกนแล้วถามว่ามีคาร์ดิแกนไหมเขาก็จะบอกตลอดว่าไม่มีคาร์ดิแกนเพราะส่วนใหญ่จะเอาเข้ามาเป็นพวกแจ็คเก็ต bomber แต่ปรากฏว่าที่นี่ร้านนี้นะคะ มีคาร์ดิแกนก็เลยกรี๊ดนะคะ ก็ต้องทุบแล้ว
อะไรไหมสะกดวิญญาณกันหมดนะฮะ ทุกคนอยู่ที่ร้านนี้กันหมดไม่ไปไหนแล้ว <laughs> เออ Chrome Hearts
แนะนำเลยนะคะเพื่อนๆนะคะที่มาบอสตันนะคะ ควรจะมาร้านนี้อย่างมาก เพราะว่ามีแต่ของแบบเก๋ๆทั้งนั้นนะคะแล้วก็มีแบบรวมแบรนด์แบบเยอะมากจริงๆนะคะ ตอนแรกว่าจะกลับแล้ว แต่สุดท้ายไม่ได้กลับค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆทุกคนได้ของกันหมดเลยนะคะ เก๋สุดๆร้านนี้ควรมาค่ะ และตอนนี้นะคะมิวกี้ก็กำลัง move นะคะไปที่นิวยอร์กจริงๆ กิจกรรมที่บอสตันมีหลายอย่างมากนะคะ แต่ว่าเวลาเราจำกัดเนาะถ้าให้พูดถึงเรื่องของช้อปปิ้งนะคะ บอกเลยว่าของบ้านเราเยอะกว่าเยอะมากๆนะคะ อเมริกาเนี่ยพูดได้เลยว่าช้อปปิ้งไม่มาแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปนิวยอร์กต่อ เดี๋ยวไปดูกันว่ามิวกี้จะพาเพื่อนๆไปที่ไหนบ้างนะคะ แน่นอนค่ะ คุณแม่มิวกี้สุดแซ่บสวยเซ็กซี่ซูซ่านะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปช้อปปิ้ง around the world วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันนิวยอร์กค่ะ
Crispy, yeah, that's the melanin, yeah.